กระดำเลยนั่นแหละเนี่ยผมไม่ใส่
ไม่นี่มันเดินออกนี่ไงนี่ไงมันเดินออกเนี่ยเห็นไหม
ครับ
นี่มันเดินออกมาในร่องนี่
เดินออกครับ เอาวันนี้ผมใส่นั่นแหละนี่
ใต้นั้นมีอ่ะเปิดดูดิมี
เพราะมันต้องหลบหน่อยเนี่ย มันทุบ ก็มีแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นเก็บไปแล้ว
นี่เนี่ยนี่
อ๋อนู่นนู่นนู่น
นู่นสองสุกแล้วมันจะออกมานี่เนี่ยนี่ เห็นไหม เนี่ยมันตายออกนะ
อ๋อมันตายออกยังไงมันอยู่มุมนู้น
ครับ ให้มันตายแล้วอีกชุดค่อยเอาเข้าค่อยเอาเข้า
นี่
เห็นไหม
ก็มาจากตรงนู้น ย้ายไปย้ายมานู่น นู่นบ่อ เป็นบ่อ
นี่มันจะอะไร
ลองเคลียร์ตรงนั้นให้ดูดิ
ของแท้ใหญ่
ขยับเอาเปิดให้ดู
ชุดนี้แหละจะเอาเข่าหมดเลย
อ๋อเปิดให้ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่
ชุดนี้ผมจะเอาเข่าหมดเลย
มาเปิดตรงนี้หน่อยใกล้ๆนี่ โอเค วันนี้ใหญ่นะเนี่ยชุดนี้ใหญ่อยู่
ใหญ่ชุดนี้บอยเดียวกันที่สองบอยเนี่ยที่
ใช่ก็เริ่มเดินออกมาแล้วนี่
ครับ เอาไปเรื่อยแล้วนี่ผมเอาเข่าไปเรื่อยเนี่ย
เข้าไปแล้วอันนี้ยังขาวอยู่เดี๋ยวมันเข้าดำ
ครับเขาดำเนี่ยผมเอาเข้าไปนะ
ดำแล้วก็มาเดินออกมาดำแล้วก็มาเดินออกมาในร่องเสร็จแล้วก็ มาอย่างนี้ก็เก็บมาอย่างนี้ เดินออกมาในร่องแล้วก็เก็บอันนี้ เก็บใส่ อย่างนี้ เอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เดินออกมาในร่อง ก็เก็บ เสร็จแล้วก็เอาไปบิน
นี่อย่างแบบนี้นะ
ได้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เอาไปร่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
ได้
เนี่ยผมจะเอาไปร่อนเลย